โอเคครับ ก่อนจะไปชมคลิปคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลยวันนี้ได้ Roblox map King Legacy ใช่ไหมเมื่อเอาผลมังกรมาจากไหนเนี่ย
ผมดีแล้วนะครับ
โอ้ยดวงดีเกิน
นี่ตอนนั้นกูเกิดมาจะหาฟันให้มึงไหนนะตอนแรกเหมือนออกแรงอยู่ดีมันก็ปิ้งไฟแดง
โอ้โห เกมแม่งไม่ยุติธรรมเลยแต่
กูนี่มาตันไม่ถึงปีเลย
เกมแม่งไม่ยุติธรรมตั้งแต่มึงได้สามดาบมาได้อีเหี้ย วันนี้เราจะไปหาเคียวกันนะครับทุกคนอืมก็พูดง่ายๆว่าล่ะเหมือนล่าเจ้าเออ กูยัง
เฮ้ยโชว์กัน
โชว์กัน
เฮ้ยหนุนหนุนเพื่อนมึงเข้ามาเดี๋ยวกูให้เพื่อนมึงนะ
เพื่อนใครวะ
ไหนโชว์กันอ่ะ
ไอโชไอโชมันไม่เล่น อ๋อไอโช
ไอ้โชว์ นี่ที่ไม่ไม่เล่นเหี้ยอะไรล่ะ มึงดูมันดิมันเข้าเซิร์ฟไปเนี่ย
เหรอวะ
นี่จะปาบอดแล้วที่มึงเป็นเพื่อนมันจริงไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ดูโทษที
ไอ้มัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะบอกไม่เอา มันบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวตัดไปตอนเจอจ้ากันอีกทีนะครับทุกคนปาเลสโกวันนี้เขาได้สักสักกี่ตัวดี
แปดตัว
หืม ขอใหม่
แปดตัว
ให้พ่องเวียหาเถอะทำไมเราสุ่มได้ไม่เอา <laughs> พอกูเก็บกล่องได้แม่งเสือกเอา what the fuck อันนี้เพื่อนผมทั้งหมดเลยเนี่ย ขี้ข้าผมทั้งนั้น แต่ตัดเดี๋ยวขอตัดไปตอนเจอจ้ากันอีกทีมาครับทุกคนปาเลสโกมาแล้วคนจ้าก็เกิดเป็นที่เรียบร้อย อยู่เกาะอะไรวะ คนน่าจะสงสัยทำไมผมเล่นสั่นกูใช้ พี วี พี คนจบปะอืม ไอ้พวกนี้มันบินไปบินไปมันก็ใช้สั่นไอ้สั่นเอาไว้โดนสั่นเอาไว้ฆ่าตายโง่ๆใช่ไหม
โง่
มึงมึงไงเออเออ
แล้วมึงหนุนชวนเรือก่อน
เดี๋ยวจะเป็น เออกูกูไปอยู่ด้วยนะกูไปแล้วเดี๋ยวกูมาถึงแล้วเนี่ย จะไปถึงแล้วเนี่ย
โอ้ยชาชั่วเอ้ย
เดี๋ยวตัดไปตอนเจอเจ้าอีกทีครับทุกคนปาเลสโก มาแล้วของเจ้าก็เราก็จะมาถึงเจ้าแล้วมีคนสปอยด้วยสี่เบกบอย
เจ้าก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สี่สี่เบกบอยเบกบอย เบกบอย
เหี้ยสีสีเขียวเชื่ออุ่มแน่เลยเหี้ย
เออก็สงสัยอย่างหนึ่งแม่งมาถึงกันโคตรเร็วเลย
ฟัง
มึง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 มาถึงยังไงวะ โอ้โหกูน่านับถือพวกมึงเลย
แต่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 กูร่อนเอาไหมกูไม่ขี่เรือ
เอาจริงเหรอจริงเหรอ
ชาย เออเออหนึ่งร่อนอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเรามองไม่ถึงนะเว้ย
ไม่ถึงที่เรากูถึงครึ่งทางแล้วเนี่ย เนี่ยกูเนี่ยหนนกูถึงจุดสปอนสึนามิมึงแล้วเนี่ย
สปอนไหนวะ
ไม่ถึงเฮียเนี่ยกูถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไหนวะ
เห็นคนบินมาไหมครับ ไม่เห็นคนบินมาไหม
เดี๋ยวเราลองเช็คกัน
เถื่อนจัดประหลาดบอก
ไหนวะ
มันถึงแล้ว
เฮ้ยมึงถึงได้ยังไงวะ โอ้บ้านกูไม่มีไม่ทำอย่างเงี้ย
ไอ้ขี่เรือทำพี่อะไรใช้ ขี่ไปทำไม
เซิร์ฟนี้คือก็มีโปรเนี่ยไอ้เหี้ย แต่มันก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือแม่งไม่โปรจ้างเหมือนไอ้เหี้ยตอนนั้นไง
โอ้ยตอนนั้นมันท่อนท่อนหมาขันตีนมากเลย
กูไม่ได้ตีเลย อันนี้ก็ใช้พิษ awake กูใช้สัน awake แม่ง awake ทุกอย่าง กาวิดิวก็ awake แล้ว
รู้แล้วกูใหญ่เลย
แล้วแต่ไปตอนเจ้าตายนะครับทุกคนปาเลสโกเจ้าก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วมาดูกันว่ากล่องอาระ บุบ้าไปไหนเหี้ย
เฮ้ยเขียว เขียว
ดีเจนมาเถอะ
เดี๋ยว
<laughs> ไอ้เหี้ยผลแหล่
เหมือนเอาสไปโนว่าของเฮียว่ายน้ำได้เลยนะใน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  ในแนวในวิทยาศาสตร์สไปโนเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเลยไอ้เฮียมันลงน้ำไม่ได้แบบปอ
ใน ในเกมแม่งไหนเฮ้ยเฮ้ยผลยางไอ้เหี้ยกองเป็นผลโมจิไอ้สัตว์ไอ้ผลแสงแดกที่แม่งเลย
อ่าแล้วเพื่อนมันก็เก็บผลสไปสไปซี่ก็อ่าแล้วก็โยนมาให้กูเหมือนเดิมแล้วมึงเอามาทำเหี้ยอะไร
แล้วเราจะบูชาเจ้าโดยการทิ้งผลแสงไป let's go อีอี เดี๋ยวตามไปตามตอนที่สองเลยนะครับทุกคนไป let's go
เออ กูลองจับระบาย
เออเดี๋ยวกูขอถ่ายรูปกล่องก่อน โอเคถ่ายละ
เฮ้ยชักช้า
<laughs> ไอ้เหี้ย
การรวดเร็ว
ทุกคนครับซามูไรเกิดซามูไรตำนานซามูไรในตำนานเกิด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 ครับตอนนี้มีคนเปิดพีพีกูขอค่ายค่าแม่งแป๊บ
โอ้ยเสียหายที่สังเกตไม่เข้าผีไม่เข้าไอ้นี่พอดี
safe zone
ก็มาเถอะ เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ไม่งั้นก็โนชินไดยู
โอวามุชินเดยู
พูดพร้อมกันเฉย ก็สาธุขอให้ไฟผลยางแม่งตายหาเถอะ
เฮ้ยเสียงขึ้นมาเพื่อน
เออ
อันนี้ไงซ้ำแม่งเลย
ฟินิเกอร์ ฟินิกปะ
โอ้ยเนาะ
ฟินิกเกอร์
โอ้ยที่เหลือเลือด
ฟินิเกอร์ ยัดเค
เหลือเลือดแค่นี้มึงจะเหลือให้กูเลยสัตว์เหลือเลือดหกพัน
ทำไมวะ
เนี่ยเหลือแค่นี้เหลือให้กู
ยัดเค ยัดเค เจ็ดเค
หนุนหนุนติดไปติดไป
อืม โชตาย <laughs> อย่าหาว่าผมเป็น toxic เลยนะครับผมทำเพื่อทุกคน เพราะไอ้พวกนี้ไม่ชอบเพราะไอ้พวกนี้ชอบไล่ฆ่าคนอื่นไปทั่วเลย
เนี่ย กูตัวแตก
กูจะตายเป็นเพื่อนมึงเนี่ยอีอ่ะเดี๋ยวหาที่จีเนียสยิง
กูตัวแตก
กูหาหาที่จีเนียสยิงแป๊บเอา เอา โอเด้งกูหาย โอเคจะละ
มึงตกรางเปล่า
กดดิวนี่แหละ โอเด้งไม่ใช่ตีกูไม่โดน เอา มึงเลี้ยงไปหาพ่อเอาตรงนู้นน่ะอีควาย โอเคได้ละที่ตีแล้วก็ได้ที่ตีละ ที่ตียังเพื่อน ตีแถวกูดียิวตีได้นะเลย
มึงคิดว่าผลพิษกูระยะตีไกลมากเหรอ
เออใช่ แต่ ใช่เลยจังหวัดไหนอะเอา ไปไปซะเถอะมึงไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะว่ามันจะติดไกลอย่างที่มึงพูดไหม
มึงตีตรงนี้ดิ ถึงปะ
ถึงไหมล่ะไอ้เหี้ย
มึงตีตรงนี้ดิเออมึงคิดว่าไม่ถึงมึงก็ตีตรงนี้ดิเออแต่บางโอกาสโดนจะ
ว่ากูฉลาดเกินไปมีอะไรไหม
แต่โอกาสโดนเอ้ยอยู่คนสั่นแท้สั่นเอาเบรกด้วยเหี้ยอย่างสุด
เรื่องเรื่องของหัวพ่อแม่ง
แล้วมึงคิดว่ามึงคิดเรื่องไงว่าว่าสั่นเอาเบรกมันมาถึงเนี่ย โคตรฉลาดน้อยเลยอ่ะ แล้วตัดไปตอนโอเด้งใกล้ทานนะครับทุกคนไม่รู้เฟย
โอ้เด้ง
มาตรงเนี้ยไอ้คน
แล้วมึงถามกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
จ้าแม่งไอ้ไม่ใช่เจ้าอะไรวะโอเด้ง
โอเด้งก็จะไม่ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่กูจะตายแทนไอ้เหี้ย
แม่งอย่างเกรียนเลยไอ้เหี้ยโอเด้งเนี่ย
ว่า ที่ตรงนี้มึงยังตีกูเลยอีกเนาะไอ้เหี้ยไอ้ที่สุดหมายแพ้คอกระสุน
ไอ้แค่ดาบไม่ใช้ดาบไม่ใช้แม่งอย่างโกงเหี้ยมาใช้ตอนที่เราได้มาแม่งเหี้ย
มันไม่เกินหนาที่
ความ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่หนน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 จะบ่นมันดีมันดีเหมือนกันเนี่ยมันมันไม่ใช่ไม่ดีมันดีอยู่
เปรียบเทียบแม่งไม่อย่างไร มันดีเว้ยโคกเล่นเป็นไงแต่แต่กูเล่นไม่เป็นไงเข้าใจปะ
โอ้ยที่แต่ก่อนนี่แม่งแม่งเอาใช้ลากข้าหัวกันมันๆเลยไอ้สัตว์
ฮิตกันชิบฮิตกันชิบหายที่แต่ก่อน เอ้ยเหี้ยไปแล้วเหี้ยกูจะตาย เอ้าเอ้าตีเหี้ยอะไรวะ ตายแล้วเดี๋ยวเอลเด้งเออเออ
ยิงโอยโอเด้ง
มึงตายตายไปซะไอ้ควาย
เอาไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้หรอก
มึงมีไหมไอ้ควาย
เฮ้ย
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย